ครับ
จูน
<laughs> เล็บลิ้น กินพิซซ่าครับ <laughs> ยืดยืด <laughs> มันถาดพิซซ่า
กุ้งกุ้ง
โอ้ยหอนไว้การ์ตูน
ต้องผม
โอ้
โอ้
โอ้ <laughs> ทั้งหอน กินพิซซ่าครับผม
ยืดยืด
พนูเดบะ
สั่งได้
พนูเดบะ
ที่บ้านโรงแรม
ยืดยืดเลย พิซซ่ายืดยืด อร่อยไหม
อืม
ไม่ยืดยืดเลย
เออ
ดูชีสดิ
ว่าอะไรนะ
นี่ชีสเยอะมาก
ชีสเยอะมาก
พระเอกกินบ้างมั้ย
อร่อยนะ
อ่ะที่ชูมาสิ
ชีสยืดๆเลยครับ
อร่อยมากเลย
ไม่ใช่พิซซ่าฮวกนะครับ พิซซ่า
เอาไหน เอานี้บอกสิเอกคือเอา
พิซซ่านากุ้ง
จะเอาซีฟู้ดหรือเอาฮะ
ได้เบิด
เอาซีฟู้ดหรือเอานี่
ได้เบิด
อันไหนล่ะมากอันไหน
กินได้เบิดเลยแหละกุ้งก็ได้
ซีฟู้ดนะ ดูนี่ มา
เออ
กลับกล่อง
เออคุณพี่น้อง
พ่อดู
อืม
พ่อดู
โอ้อร่อยไหมจูน
อืม
พ่อเอกกินดิ อืม
ว้าว
เจ็บหลาย
พ่อดูป้า
อืม
หวาน
หวาน
เฮ้ยอืม
อืม พ่อดูอย่างเดียว
ว้าอ่ำโว้อร่อยมาก
หน้าหมดหมดแล้ว
เพิ่งอาบน้ำมานะหนู ดูพ่อเอก
เข้าไปจมออกไปเอา
อาม
จมออกไปเอา